สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เข้ามาในสวน กล้วย กล้วยหักมุกมาซื้อหน่อ
ขุดให้พอดี
มาซื้อหน่อกล้วยหักมุกจะเอาไปปลูกไว้ทำกล้วยฉาบ กำลังจะขุดพอดี
นะขุดได้หน่อแล้วนะ
อยู่ที่บอกว่าโอ้โหหน่อใหญ่จังหนูไปไงได้เนี่ย
ไปไม่ไม่ทันไรก็ออก
ตัดออกหมดเลยใช่ไหมยอดเยิด
เออ ตัดตัดขึงเลย
เดี๋ยวเราไปตัดตัดไปจากนี้เลยก็ได้เนี่ย นี่ค่ะกล้วย หน่อกล้วยหักมุกอันนี้มีกล้วยอะไรมั่งเนี่ย นี่มีเอ่อมัน มันสับปะหลัง
เนาะเสียมึงว่าไปเก็บเครื่องนึกว่าไปเก็บเครื่องค่ะบอกไปว่าไปเก็บเครื่อง
<laughs> หนูกำลัง หนูหนูจะอ๋อเนี่ยเหรอกล้วยหักมุกเนี่ยเหรอเครือไหนที่ตัดได้อะ
เมียมั้งเหรอเสียมือ
เครือเนี่ยเหรอเดี๋ยวยังไม่ต้องตัดแล้วเดี๋ยวพี่ทิพย์กำลังกำลังยุ่งอยู่
เออ
อันนี้กล้วยหักมุกนะคะ จะเอาไปทำกล้วยฉาบเนาะ โอ้เรือใช้ได้ไหมนะป้าจร
ได้
เหรอ
น้ำแห้งก็ดึงขึ้นมาบน
อ๋อ มีกล้วยอะไรมั่งอะกล้วยไข่กล้วยน้ำว้าเหรอในเนี่ยเหรอ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
เออกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้ากล้วยหักมุก
อ๋อ อ๋อ
หัวหักมุกมีเครือ
มันก็เป็นดินเหนียวนี่เนาะ
ดินเหนียว
มีเครือเดียวเลยไป
ทำไงให้มันเป็นดินร่วนซุยอะ
ปุ๋ย
<laughs> บ้านหนูก็ดินอย่างนี้เลยนี่
โอ้นี่ที่โถมมาเขาไปขอดนาดินในนาเนาะ
อ๋อ
เออ
นี่นะนี่นาโคตินะ
มันก็เลยดินไม่งามมานี่ เรื่อง
เมียว
ที่กล้วยงามเขาหว่านปุ๋ยให้มันด้วยนั่นเขาดูแลของเขา
โอ้
มึงไปปลูกทำมึง ถ้าตั้งกอติดกอได้ก็มึงต้องหาได้ถมให้มัน
หาอะไรถม
อืมไม่ใช่ไปปล่อยนะดูที่ ถ้าเราปล่อยหน่อมันจะไม่ค่อยขึ้น
ทำไม อ๋อ
มีมีเครือเดียวนี่เองปลายกล้วยหักมุกอ่ะ
และโคนมันจะไม่ใหญ่
เหรอ
มันจะดูกล้วยน้ำว้ากูที่เนี่ยดูโคนเลย
อืมหา อะไรใบบงใบไม้ไปถมให้มันให้มันเป็นปุ๋ย
เออ มันเป็นปุ๋ยมันเป็นปุ๋ยด้วยแล้วมันคุมหน้าดินไม่
ให้ แล้วมันคุ้มหน้าดินให้ดินไม่ให้ดินดินแห้ง
เออ ไม่ดินมันแห้ง
ที่นี่กล้วยอะไรอะ
นี่ก็หักมุก
ฮะ วันที่พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยเขาจะมีทำบุญกลางบ้านกัน
วันที่สอง
ยี่แปดตรงเนี้ย
เออวันที่สอง
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้เขาก
ที่สองใส่บาตร
็
โอเคเขาเริ่มล้างอาคารกัน
เลี้ยงเพลนะเนาะ
อืม
มีอะไรมากก็ไม่ยุ่งยาก โอ้ดินหนูอย่างนี้เลยนี่ <laughs> เหนียวอย่างนี้เลยเนี่ย
ใครอยากได้หนอให้เขามาซื้อไป
เออ
จะขายที่ไหน
พี่ทิพย์พี่ทิพย์ก็เอาสองหนอนะพี่พี่ทิพย์อะ
อืม ฮะ
พี่ทิพย์ก็เอาสองหนอแต่ว่าวันนี้คุดไปคุดสองหนอก่อน
วันนี้เอาให้ใกล้ปลายก่อน
เออเอาให้แล้วนั้นเดี๋ยวให้พี่ทิพย์เขามาเอา
เออที่เอาที่หลัง
อืม
แต่เวลามาเอาค่อยจะมาเอาก็โทรมาบอกจะได้คุด ปลายอ่ะโทรมาบอกว่าไอ้ทิพย์จะเอาแล้วนะแต่เขาจะได้คุดไว้ให้
เออ เออ
เออที่เบอร์เอาไปนั่นแหละ
แล้วก็กล้วยก็พี่ทิพย์ก็เอาเดี๋ยว เขาบอกว่า เขาบอกว่ากำลังยุ่งยุ่งอยู่
มัน
อีกอีกสักสองสามวันได้ไหมกล้วยอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างกล้วยน้ำว้ากล้วยพวกนี้ทอดแล้วมันขึ้น
เอออีกสักสองสามวันได้ไหมเรื่องคนชอบกิน
เออ
มันมันด้วย
เตี๋ยมันว่าเอา
มัน
เท่าไหร่นะเตี๋ยว
อีกสองสามวันได้
ก็พี่ทิพย์ว่าเคยซื้อโลละเจ็ดบาทเท่ากล้วยน้ำว้า
โอ้ไม่ขายอ่ะ
ฮะ
งั้นเอาไปทอดกินดีกว่า
เหรอ
ถ้าถ้าตีเท่าน้ำว้าก็
เหรอไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็เขาบอกว่าเคยเคยซื้อของเขาโลละเจ็ดบาทเหมือนกันนะ
เออบอกอีนี่เครือนั้นเขาเอาลอยนึงมัน ได้ช่างเรา
อ๋อ
เกลือมีกี่หวีแล้วน่ะ
ห้าหวีมั้ง
เดี๋ยวถามพี่ทิพย์ก่อน
ทอดแล้วมันจะได้เยอะกว่าไอ้กล้วยน้ำว้าเนาะ เพราะชิ้นมันใหญ่กว่า
ชิ้นใหญ่กว่า
ห้าหวีก็ตกหวีละยี่สิบบาทจะไป
อืม
แต่เขาเอาร้อยอะ
ถ้าเขาเอาก็บอกเขา
เออเขาดูแลของเขาอะนี่ไม่ได้ยุ่งกับเขาเลย มียุ่งงานบ้านอย่างเดียว
<laughs>
เขาดูแลของเขาเอง ขายเท่าไรก็ของเขาอะเฮีย
อืม
แล้วก็
บอกบอกโอ้โห
โอ้เดี๋ยว
มาอยู่ไม่พอปีที่ ทำไม
กล้วยเต็มพลึบเลยนะ
ทำไมครึ้มเลยเนาะเนี่ย
คน
มันลึกเหมือนกันงั้นน่ะเหรอ
คนไม่ได้ปลูกคนไม่ได้ปลูกอะไรมาอยู่นอกๆก็
มันต้อง มันต้องขุดไปถึงโคนมันนะมึง
นั่นอ่ะ โอ้ไปดูกล้วยน้ำว้าก่อน
เนี่ยเนี่ยไปดูดูตรงนี้เนี่ย
บ้านก็ มี
ฮะ
เนี่ย
นี่แก่
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยแล้วก็ถัดไปปากปากมึงในกอแล้วนี่
เออ กล้วยน้ำว้า ปีแรกปีใหม่ๆเลยนะเนี่ยเนาะ
อืมอันนี้ก็แก่แล้วแค่นั้นล่ะ
ตก ตกเครือปีใหม่แล้วนะใหม่ๆเลยนะ
เออลูกใหญ่เหมือนกันแล้วล่ะ
ปากมึงนั่นก็เครือใหญ่
กล้วยปีแรก
ปากนู้น
นี่ไปนี่ก็โอ้นี่ก็แก่แล้วนี่เสียมึง
เออได้แล้วน่ะ
นี่ก็ตัดได้แล้วนี่ ตูดรุดหมดแล้วอะ
อืม
เงี้ย
อืมยังยังเหลี่ยมยัง ให้มันกลมมองก่อน เหลี่ยมยังมีอยู่ เนาะ อีกสัก สองอาทิตย์นะมั้งได้
โอ้โหสองอาทิตย์สุกเงียบ
สุกสุกขาเครือเลยไง
อืม นี่นี่นี่ยังไม่แก่เนี่ย
โอ้ล้างตกเครือหลายเครือเลยเนาะ
นี่ยังไม่แก่นะยังเป็นเหลี่ยมอยู่ นี่นี่เกิด
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
นี่ก็คมแล้วนี่
โอ้หลายเครือเลยเนี่ย
เออที่ขายได้ก็หลายเครื่องกัน
อืม
นี่ยังยังไม่แก่
เออว่าจะโละมันเอากล้วยลงให้หมดเหรอ
งั้นมั้งเสียมันนะ
ลงให้ถึงนู่นเลยถนนนู่นเลยเหรอ
ลงกล้วยน้ำว้าก็ถึงแล้วนะ
ฮะ ประจรประจรตรงนี้ก็ที่แกไงเรื่องของไอ้เติ้ล
ของเจี๊ยบ ยกให้เจี๊ยบ
อ๋อ
โน่นของตนที่มีบ้านอยู่
โอ้ประจรประจรปลูกฟักทองได้กินแล้วนี่
เสียมันปลูก
เหรอ
อืม
อืมมีลูกด้วยฟักทองฮะ
อืม
แม่ดึงน้ำรถมันเหรอนี่
เออ
มันถึงมันมาถึงนี่เหรอ
ดู
ฟักทองมีหลายลูกนะคะเนี่ย
น้ำมันไหลมาก็เลย
นี่ค่ะเพื่อนๆฟักทอง
อยาก
เอาขี้งัวมาใส่เหรอ
อืมไม่มีขี้งัว ใส่ปุ๋ย
อันนี้ที่ใครอะติดติดของแกเนี่ย
นะ
เนี่ย
ของไอ้แห้งไอ้แห้งมันทำ
แห้งไหนอะ
ที่ยายพิมพ์ไหม
อ๋อ เข้าเรือเข้าอะไร
โอ้ยนกกิน
ฝอเนาะ
อืม ไอ้นี่ก็ยังไม่แก่แล้ว
เขาเรียกลูกข้าวใช่ไหมเนี่ย
เออ
ลูกข้าว มันฝอแล้วนะ ถ้ามีไก่ไก่มากินได้เลยนะเนาะ
อืม
ปล่อยมันมา
ตองมีสามลูก
อยู่นอกๆมันได้เลี้ยงไก่ให้เหม็นขี้
ไม่ได้เลี้ยงเลยไก่อะ
ไอ้นี่ก็เอามาปลูกกับต้นฟักไปกาเนี่ย
เออ ถ้าเลี้ยงไก่นะกล้วยไม่โตได้ ไก่ไปหามด
อืม
<laughs> ไก่นี่มันกินตะไคร่ตะเคยมันกินเป็นกอๆเลยนะไม่ไป
<laughs>
เออ ทูเว
เมียว
มาเลย
เมียว
ทูเว
ชื่ออะไรนะ
ทูเว
ชูเว
ทูเว
<laughs> ทำไมตั้งชื่อคูเว
ทูเว
ทูเว
เออ
โอ้โห
ยุย ยุยเขาตั้งชื่อของเขางั้น
ทูเว ไอทูเว
ทูเว
ชื่อแปลกๆ ทูเว
นี่ที่ยังไม่แก่ก็หลายเครือมันกันเลยไป
เออ
ที่มีเก๋สองสามเครือที่ตัดได้ ตัวเอกับบ้านเลย
เนี่ยฉีดยาฆ่าหญ้าเหรอมันถึงไม่มี
ได้เองนี่เองวันเขาก็กระบอกได้จ้ะ
เหรอ
ได้แล้วก็มาโปะ
อ๋อ
ปลูกถั่วไว้นี่มัน <laughs> ไม่มีน้ำรดมันละ มันก็เลยเงิน
จะเอาฟางมาโป๊ะอย่างนี้หญ้ามันไม่ค่อยขึ้น
อืม ของป้าก็กว้างอยู่มั้งที่จะปลูกได้หลาย
ที่หลังบ้านนั่นเหรอ
อืม
หนูยกให้ลูกหนู ไว้ปลูกบ้าน ปลูกช่อง
ก็เขายังไม่ปลูกแล้วก็ปลูกกล้วยไปก่อน
โห หนูเป็นคนขี้เกียจ
อืม
ปลูกเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวก็ได้กินลูก
<laughs> ฮะ
ปลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้กินลูก
ให้มันเป็นดินร่วนซุยอะ
อย่างนี้แหละ
<laughs> บ้านหนูก็ดินอย่างนี้เลยนี่
โอ้ ที่โผงมาเขาขอบนาดินในนาเนาะ
อ๋อ
เออ
กล้วยปีแรก เออได้แล้วเนี่ย เอาขี้งัวมาใส่เหรอ อันนี้ที่ใครอะติดติดของไก่ เนี่ย ที่ไหน อ๋อ เข้าเรือเข้าอะไร ฝอเนาะ เขาเรียกลูกข้าวใช่ไหมเนี่ย ลูกข้าว มันฝอแล้ว ถ้ามีไก่ไก่มากินได้เลยนะเนี่ยเนาะ โอ้ หนูเลี้ยงวัวไม่ได้เลี้ยงไก่ก็เหมือนที่